เพจดังไม่เชื่อหลังจากแพรวพราวแสงทองออกมาโต้ประเด็นข่าวลือว่าตนนั้นไม่ได้ท้องค่ะทุกคน เรื่องราวเรื่องนี้นะคะ มันมีมาจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมามันมีคนออกมาพูดหนาหูลือบอกว่าทางแพรวพราวแสงทองมีการซุ่มท้อง ก่อนแต่งไปแล้วห้าวีคนั่นก็คือประมาณเดือนกว่าๆจนทำให้คนกลายเป็นประเด็นในที่สุดนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นการออกมาบอกว่ามีการไปฝากท้องแล้วมีการท้องแล้วเหตุผลที่แต่งงานเร็วขนาดนี้ก็เพราะว่าเธอนั้นเองท้อง จนทำให้ทางแพรวพราวแสงทองในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็คือได้ออกมาปฏิเสธในเรื่องการท้องนะคะ ทุกคนแล้วล่าสุดนี้เลยทางเพจที่ได้ออกมาพูดถึงประเด็นการท้องในเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็ได้มีการมาบอกให้ชาวเน็ตจดวันที่ไว้ให้ดีๆ อนาคตอาจจะมีการเฉลยแล้วไม่เชื่อว่าจะท้องจริงๆค่ะ เอาว่าจะไม่ท้องนะคะ คือในประเด็นนี้มันเกิดมาจากที่มีทางเพจดังเพจหนึ่งได้ออกมาพูดในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา บอกว่าจริงดิ ไหนว่าทำหมันแล้ว ไปฝากท้องห้าอาทิตย์มาแล้วหรือนะคะ ยี่สิบ นี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะคะ ทุกคน ซึ่งประเด็นนี้หลังจากที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็มีการออกมาการันตีได้ว่าเรื่องท้องห้าสัปดาห์เนี่ยชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะประกาศในวันที่ ยี่สิบ นี้ ส่วนเคยทำหมันจริงไหมหรือทำแล้ว ก็ต้องแบบว่าไปแอบแก้ตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ล่าสุดนะคะ ทางแพรวพราวแสงทองเองก็ได้มีการออกมา โต้ประเด็นนี้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนในประเด็นที่มีคนลือหนาหูว่าตนนั้นท้องก่อนแต่งค่ะ ทางแพรวพราวแสงทองเองได้มีการออกมาโพสต์ในช่วงเช้าที่ผ่านมา ได้มีการบอกว่าล่าสุดข่าวลือว่าท้องห้าสัปดาห์ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็น่าจะเป็นข่าวดี ขอบคุณที่ใส่ใจ ถ้าท้องจะรีบบอกทันทีเลยนะเตง วงเล็บ เพราะแฟนและปู่ย่าอยากมีอยู่แล้ว งื้อ แพรวพราวบอกว่า มันเป็นข่าวลือเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าท้องจริงๆก็ถือว่าเป็นข่าวดีของครอบครัวค่ะ เพราะว่าข่าวดีนี้มันมาจากที่ทางพระเอกซัน หรือทางคุณพ่อคุณแม่ของพระเอกซันอยากมีลูกอยู่แล้ว เป็นข่าวดีเลยจริงๆนะคะ หรือถ้าท้องจริงๆ จะมีการออกมาแจ้งเอง เอาง่ายๆก็คือข่าวถ้าแบบว่ากองจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องออกจากปากแพรวพราวแสงทองเท่านั้นค่ะ เหมือนข่าวลือการมั่นการแต่งงานที่ผ่านมา ก็ลือมาก่อนหน้านั้นแล้วก็มีการมั่นจริงๆนะคะ ทุกคนชัดเจนแล้วตอนที่แพรวพราวแสงทองกับซันได้มีการออกมาประกาศสู่สาธารณะเรื่องการท้องก็เช่นเดียวกันค่ะ แล้วต่อมาหลังจากที่แพรวพราวแสงทองได้ออกมาประกาศตนว่าตนนั้นไม่ได้ท้องนะคะ แต่ถ้าท้องถือว่าเป็นข่าวดี ทางเพจเพจนั้นก็ได้มีการออกมาบอกว่าก็ทางแพรวพราวแสงทองเป็นคนปล่อยข่าวกับพี่เลี้ยงเอง บอกแบบนี้นะคะ เพื่อจะให้ข่าวแพร่กระจายออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคนไม่ต้องมาทำเป็นพูดว่าไม่ได้ท้อง และยังมีการมาโพสต์ต่อร่ายยาวบอกถึงเหล่าแฟนคลับเหล่า เอฟ ซี หรือคนที่อยากใส่ใจเรื่องนี้ ให้บอกว่าให้จดแล้วก็แคปโพสต์นี้ของฉันไว้เลย วันนี้ที่ทางแพรวพราวออกมาพูด บอกว่าตนเองไม่ได้ท้อง แต่ไม่มีคำปฏิเสธใดๆที่ชัดเจน คือถ้าแบบว่าแพรวพราวถ้าเรื่องไหนไม่จริงต้องออกมาโต้อย่างแน่นอน นี่คือคำพูดของเพจเพจนี้ แล้วยังบอกอีกว่านับวันอาจจะมีการออกมาประกาศสามเดือน หรือว่าสี่เดือนในตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีบางคนเขาถือเคสไว้ไม่อยากบอกคนก่อน เพื่อว่าแบบการลูกหลุดหรืออะไรถ้ามันท้องจริง อันนี้ไม่ได้ว่าแพรวพราวนะนี่หมายถึงว่าหลายๆคนที่เขามีการท้องเขาอาจจะแบบรอเวลาสามเดือนสี่เดือนไปก่อน เพจนี้ก็ได้พูดแบบนั้นค่ะ บอกว่าอาจจะรอเวลา คือถ้าถามว่าท้องไหมตรงนี้ข่าวกรองมาท้องแน่นอน แต่เพิ่งที่จะห้าวีคหรือเดือนกว่าๆต้องรออีก สองสาม เดือนข้างหน้านางอาจจะประกาศนะคะ ทุกคนในตรงนี้แล้วทุกคนก็ต้องรอกันต่อไปในการออกมาพูด แต่แพรวพราวก็ออกมาโต้นั่นแหละว่าตนน่ะไม่ได้ท้องนะคะ ในประเด็นนี้มันก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมากๆ ซึ่งถ้าเราพูดในความเป็นจริงนะคะ ข่าวเขาออกมาเขาอาจจะมีข้อมูลที่จริงหรือไม่จริงเขามีสิทธิ์ที่จะโพสต์แต่ว่าทางแพรวพราวแสงทองเองนั่นแหละคือแหล่งข้อมูลที่กรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วในชาวเน็ตในโลกออนไลน์ เพราะว่าแพรวพราวแสงทองหรือว่าพระเอกซันเองเขาเป็นต้นต่อเขาเป็นแบบว่าจุดกำเนิดในตรงนั้น ถ้าเขาบอกว่าท้องก็ท้อง ตอนนี้เขายังบอกว่าเขาไม่ท้องก็คือยังไม่ท้องไปก่อน อนาคตจะท้องหรือไม่อย่างไรนะคะ ก็ต้องรอกันต่อไปค่ะ วันนี้อาจจะท้องจริง ห้าวีค ถือเคสยังไม่บอก หรือวันนี้อาจจะไม่ได้ท้อง อนาคตอาจจะท้อง อันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้หมด เพราะว่าทางพระเอกซันก็บอกเองว่าตนน่ะ เคยได้ยินสัมภาษณ์ว่าก็อยากมีมีลูกอยู่นะคะ แล้วก็ทางพ่อแม่ปู่ย่านั่นแหละ ทางปู่ย่าแพรวพราวแสงทอง พ่อปู่แม่ย่านั่นแหละทุกคน คือก็อยากมีหลานเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าตรงนั้นถ้าเขาอยากมีหรือครอบครัวเขาพร้อมที่จะมี ถ้ามีการแต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยแพรวพราวก็ต้องมีให้นั่นแหละ ไม่ว่าจะทำหมันใดๆก็ตามแต่มันสามารถแก้ได้เนาะในเรื่องการทำหมันตรงนี้ก็ต้องรอการออกมาอัปเดตจากข่าวที่มันออกมาจากต้นตอเอง แต่ในปัจจุบันนี้ก็คือการออกมาโต้แล้วว่าไม่ได้ท้องในตรงนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะคะทุกคน ซึ่งถ้าเรามองกลับมาทางด้าน เอฟ ซี ของแพรวพราวแสงทองก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของแพรวพราวเยอะมากๆนะคะ ในประเด็นนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าท้องจริงๆนี่คือข่าวดีมากๆของทาง เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี นี่ซุ่มมาตั้งแต่คู่จิ้นแล้วพอมีการขอแต่งงานกันก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขมากๆของ เอฟ ซี แล้วถ้ามีการประกาศว่าท้องจริงๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทาง เอฟ ซี เช่นเดียวกันค่ะ ก็ในตรงนี้นะคะก็บอกว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามสมบูรณ์แบบก็คือมีบุตรธิดานะคะเป็นโซ่ทองคล้องใจขออวยพรให้สุขสมหวังในตรงนี้นะคะทุกคน คือประเด็นนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวปั่นข่าวสร้างกระแสเพื่อหาอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงก็อยากให้ทุกคนนะมุ่งมั่น ฟังความจริงจากปากแพรวพราวเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี คืออยากเห็นหลานมากๆเลยคือเอาง่ายๆคือสนับสนุนเลยถ้าแพรวพราวท้องจะไม่มีดราม่าใดๆทั้งสิ้นแล้วเป็นเรื่องดีมากๆของทาง เอฟ ซี แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้เรื่องการท้องมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนโดยเฉพาะการที่ทางแพรวพราวแสงทองน่ะ หลายๆคนทราบดีว่าเขาไม่ใช่แบบว่าคนที่ยังไม่เคยมีลูกไม่เคยมีสามีเขาเป็นคนที่แบบว่าเคยมีลูกเคยมีสามีมาแล้วในตรงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไปหาลูกทั้งสองคนของเขาเขาอาจจะมีความคิดที่มันต้องไต่ตองกว่านั้นนะคะทุกคนเพราะว่าเด็กๆก็เพิ่งขวบกว่าก็มีน้องน้องคนเล็กน้องขวบกว่าๆเองคนโตก็ยังไม่ได้โตเลยนะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีความคิดยังไง ในการวางแผนเชื่อว่าเขาโตพอที่จะวางแผนชีวิตครอบครัวของเขาได้แล้วก็มีการแบ่งสรรปันส่วนที่ดีอยู่แล้วในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการออกมาแจ้งข่าวให้ทุกคนได้รับชมรับทราบนะคะในเรื่องประเด็นการ ซุ่มท้องดราม่าซุ่มท้องของทางนางเอกสาวแพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะทุกคนสามารถเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ได้เยอะแยะมากมายนะคะ เอฟ ซี เข้ามาพูดเป็นเสียงเดียวกันอย่างที่สาวเนยว่านั่นแหละค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยรอติดตามข่าวตอนต่อไปให้ทุกคนเหมือนที่เพจเพจนั้นว่านั่นแหละถ้าอยากรู้ความจริงให้นับวันไว้เลยจดวันที่ไว้ตั้งแต่วันนี้ที่เป็นประเด็น จนถึงอนาคตกี่ปีอะไรก็แล้วแต่จนกว่าจะมีการออกประกาศว่าท้องนั่นแหละแล้วก็นับวันเอานะคะว่า มันเหมาะเจาะมันตรงกับช่วงที่เขามีข่าวลือไหมค่ะทุกคน